สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวโหน่งสิมาเฮ็ดกับข้าวครับ เป็นแกงไข่ผำ แกงไข่ผำใส่หมูสามชั้นครับมื้อนี้ บ่ายโมงยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ กินนำกันไปนี่ล่ะ คั่วเครื่องหอมหอมบัดนี้ เครื่องเราเริ่มหอมแล้วเราก็หมูสามชั้นใส่เข้าไป บ่ต้องใส่น้ำมันเนาะครับ เพราะว่าหมูสามชั้นมันมันอยู่แล้ว เดี๋ยวน้ำมันมันก็สิแตกออก ใส่เลยเอาผัด โอ้ หอมเลย หอมแล้วบัดนี้ ใส่น้ำล้างโคกลงไปจักหน่อยก่อน บ่ต้องใส่หลายเด้อครับ เพราะว่าเราใส่ไข่ผำเข้าไปแล้วมันสิคายน้ำออกมาเอง เนี่ย พระเอกของเรามื้อนี้ ต้มน้ำแหน่จักหน่อย เราบ่ต้องใส่น้ำหลาย หม้อเดือดเดี๋ยวเขาก็สิคายน้ำออกมาเอง อันนี้สิเป็นตะไคร้แบบทุบเนาะครับ ส่วนหนึ่งก็ตำไปแล้วล่ะ ใส่ลูกโดดไปนำก่อนจักหน่อย ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ น้ำปลาแดกจักหน่อย หยอดลงไปเลย อันนี้ตามมักเด้อครับเด้อ แล้วแต่มักใส่น้อยใส่หลาย มีสู้แหน่จักหน่อย บ่จักหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เอ้า น้ำปลา เนี่ย ขนาดใส่น้ำล้างโคกแค่น้อยน้อยเดะ เขาอมน้ำเนาะ ซดแล้วใส่ผักอันนี้ก็สิเป็นต้นหอมผักชี ผักอีตู่ ผู้บ่มักผักชีบางคนเพิ่นก็ว่ามันขิวเราก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ ผักอีตู่อันนี้ใส่ไปนำกันเลย บางคนเพิ่นก็ใส่ผักอีตู่ทีหลังเนาะ แต่ว่านี่ใส่ไปเที่ยเดียวโลด ถ้าแต่ผักเรายุบก็กินได้ตั่วบัด คนแหน่จักหน่อยก่อน ให้มันฟดจักหน่อยก่อน สิชิมเบิ่งเด้บัดนี้ อื้อ ในการจั่งซี้เลย เอาไปสองโป้เลย